สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Kampoo Channel วันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนิทานสอนใจนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์เนาะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรานะจะมาเสนอเรื่องเส้นทางแห่งความผิดจะเป็นยังไงไปชมกันเลย สวัสดีครับ ผมชื่อวิน เออปีนี้เนี่ยผมก็อยู่ประถมศึกษาปีที่สี่ <sighs> จริงๆเลยนะ ครอบครัวผมเนี่ยฐานะยากจน แต่ผมก็ได้อยู่กับพ่อแม่ เออ ก็โอเคอยู่นะครับ พ่อกับแม่ผมอะรายได้น้อยมากเลยแหละ เออ ก็ต้องทนอยู่ต่อไปอะนะ พ่อผมอะก็ทำงานเป็นคนเก็บขยะ ถามว่าผมอายไหมน่ะเหรอ ผมไม่อายหรอกครับ แต่ผมคิดว่านะ รายได้น้อยขนาดเนี้ยหาอย่างอื่นทำดีกว่าปะ อันเนี้ยคือความคิดของผม ส่วนแม่ผมน่ะเหรอ ก็เป็นคนรับใช้อ่ะ ได้รายได้ต่อวันก็ประมาณแค่สามร้อยเอง เออ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาให้น้อยขนาดนั้น <sighs> เนี่ยแหละ วันๆเนี่ยนะ ผมแทบไม่ได้กินอะไรด้วยซ้ำ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้กินปลาทูแล้วก็ข้าวแค่นี้แหละ เออ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของผมอะครับ ผมได้เจอเพื่อนใหม่ห้องเรียนใหม่ และมีเพื่อนคนนึงมานั่งข้างๆผม ผมกับเขาทำความรู้จักกัน เขาชื่อทิว ทิวก็ฐานะยากจนเหมือนผมเนี่ยแหละครับ คือผมกับทิวก็เริ่มสนิทกันเรื่อยๆ โอ้ยวิน วันเนี้ยไปไอ้นี่กันไหมร้านสะดวกซื้ออะฉันว่าจะเอาขนมมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราแบ่งกันกินเนาะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินนะ เฮ้ยมันไม่ยากหรอก ไม่มีเงินใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะสอนให้นะ ก็แค่เราก็ไปหยิบมาแบบเนียนๆ ไม่ต้องจ่ายตังค์ไง โอ้โห นายนี่สุดยอดมากๆเลยนะเนี่ย ฉันมีขนมกินเพียบเลย ขอบใจมากๆ หลังจากนั้นหลังเลิกเรียนเสร็จ ผมกับทิวก็ไปขโมยมาจากหลายๆร้าน โอ้ ดีจริงๆเลยนะ ไม่มีใครสงสัยพวกเราด้วยแหละ วันนี้ผมขโมยมาได้เยอะกว่าอีกนะ <laughs> เซ็งมากเลยสำหรับวันนี้ ผมไปขโมยขนมที่บิ๊กซี แต่เขาจับได้ ผมไม่เข้าใจจริงๆ ผมว่าผมก็เนียนแล้วนะ ใครสอนให้ขโมยเนี่ย เจ้าหนูเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่นะเนี่ย แย่จริงๆ วันนี้ผมขโมยขนมราคาแพงมาเยอะเลย สงสัยวันนี้พ่อต้องเสียเงินเยอะหน่อย ทั้งหมดที่ลูกคุณขโมยไปนะคะ ก็เป็นเงินจำนวน สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แต่ผมน่ะ มาสำนึกได้ตอนที่สายไปแล้ว แย่จริงๆเลยนะตัวผมเนี่ย หลังจากนั้นครอบครัวของผมเนี่ยก็เดือดร้อนขึ้นเรื่อยๆ จบไปแล้วนะคะกับนิทานสอนใจประจำวันเสาร์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ก็บางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้อัพนะคะ เพราะว่าก็ตอนนี้ก็ติดเรียนอยู่เหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย